สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของการเขียนแผนธุรกิจนะคะ แต่จะเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องด้านการเงิน เพื่อให้ผู้ประกอบการได้เข้าใจเกี่ยวกับวิธีการและขั้นตอนการเขียน ให้มีความถูกต้องเหมาะสม และสามารถนำไปพัฒนาธุรกิจของตน ให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้ค่ะ แผนทางการเงินถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดส่วนหนึ่งในการเขียนแผนธุรกิจนะคะ เพราะการเขียนแผนธุรกิจทุกประเภทนั้นจำเป็นจะต้องมีการระบุผลกำไร ยอดรายได้ ค่าใช้จ่ายต่างๆค่ะ สุดท้ายจะบอกเราได้ว่าควรทำธุรกิจนี้หรือไม่ ซึ่งปกติแล้วการเขียนแผนทางการเงินประกอบด้วยรายงานทางการเงินหรืองบการเงิน หลักๆสามงบค่ะ ได้แก่งบกำไรขาดทุน งบแสดงฐานะการเงิน และงบกระแสเงินสดค่ะ ก่อนที่เราจะไปศึกษาขั้นตอนการจัดทำแผนทางการเงิน เรามาดูกันก่อนนะคะ ว่าข้อมูลทางการเงินนั้นมีความสำคัญต่อใครบ้างค่ะ เจ้าของกิจการจะใช้ข้อมูลทางการเงินในการวางแผน การตัดสินใจ การกำหนดนโยบายต่างๆในการบริหารธุรกิจ เช่น การวางแผนการเงิน บุคลากร การขาย และการกำหนดราคาสินค้าค่ะ ผู้บริหารจะใช้ข้อมูลทางการเงินของกิจการ เพื่อไปใช้ในการบริหารกิจการให้ประสบผลสำเร็จตามนโยบายของเจ้าของกิจการ พนักงานใช้ข้อมูลทางการเงินในการประกอบการตัดสินใจในการทำงานกับกิจการ โดยจะพิจารณาความมั่นคง คือฐานะทางการเงิน ผลการดำเนินงานของกิจการ เพื่อประเมินความสามารถในการจ่ายค่าจ้าง ค่าตอบแทน และโอกาสในการจ้างงาน บุคคลทั่วไปจะใช้ข้อมูลทางการเงินของกิจการ เพื่อนำไปใช้ในการพิจารณาการซื้อหุ้น การร่วมลงทุน หรือการสนับสนุนธุรกิจด้านต่างๆค่ะ เจ้าหนี้จะใช้ข้อมูลทางการเงินของกิจการ เพื่อนำไปใช้ในการตัดสินใจที่จะให้เครดิตกับกิจการ โดยจะดูจากฐานะทางการเงินของกิจการ ความสามารถในการชำระคืนเงินต้น และดอกเบี้ยของกิจการ ลูกหนี้หรือซัพพลายเออร์จะใช้ข้อมูลทางบัญชีของกิจการ เพื่อนำไปใช้ในการตัดสินใจที่จะค้าขายกับกิจการ โดยจะพิจารณาจากผลการดำเนินงานของกิจการ ฐานะทางการเงินของกิจการ และสภาพคล่องของกิจการค่ะ หน่วยงานภาครัฐ เช่น กรมสรรพากร ต้องการข้อมูลทางการเงินของกิจการ ไปใช้ในการคำนวณการจัดเก็บภาษี หรือการนำไปเป็นฐานในการคำนวณรายได้ประชาชาติ และจัดทำสถิติต่างๆอีกด้วยค่ะ จะเห็นได้ว่าข้อมูลทางการเงินนั้นล้วนมีประโยชน์ต่างๆมากมายนะคะ สรุปแล้วข้อมูลทางการเงินมีประโยชน์ต่อการทำธุรกิจดังนี้ หนึ่ง ใช้วัดผลการดำเนินงานของธุรกิจ สอง ใช้เป็นข้อมูลในการจัดทำแผนธุรกิจ สาม ใช้ในการจัดหาเงินทุน สี่ ใช้เป็นข้อมูลปรับปรุงประสิทธิภาพการดำเนินงาน ห้า ใช้เป็นข้อมูลประกอบการให้สินเชื่อ และ หก ใช้ประกอบการตัดสินใจลงทุนหรือขยายกิจการค่ะ ก่อนการเริ่มต้นทำธุรกิจ ผู้ประกอบการต้องมีการจัดหาเงินทุน เพื่อนำมาใช้ในธุรกิจ ซึ่งสามารถจัดหาเงินทุนจาก สาม แหล่ง คือ หนึ่ง ส่วนของเจ้าของ เป็นเงินทุนส่วนตัวของผู้ประกอบการเองค่ะ สอง ผู้ร่วมลงทุน ผู้ประกอบการอาจชักชวนเพื่อน ญาติ หรือบุคคลอื่นๆ มาร่วมลงทุนด้วย และ สาม กู้ยืมเงินจากสถาบันการเงิน เป็นแหล่งเงินทุนสำคัญของการดำเนินธุรกิจ ผู้ประกอบการอาจใช้เงินทุนจากแหล่งใดแหล่งหนึ่ง หรืออาจใช้เงินทุนจากหลายๆแหล่งรวมกันก็ได้ค่ะ เมื่อผู้ประกอบการจัดหาเงินทุนมาแล้ว ต่อไปก็จะนำมาจัดสรรเงินลงทุนในธุรกิจ ซึ่งสามารถจัดสรรได้สองประเภทใหญ่ๆ คือ หนึ่ง จัดสรรเป็นเงินลงทุนในสินทรัพย์ถาวร เช่น ค่าก่อสร้าง ค่าตกแต่งสถานที่ ค่าเครื่องจักรและอุปกรณ์ เป็นต้น สอง จัดสรรเป็นเงินทุนหมุนเวียน สำหรับใช้เป็นค่าวัตถุดิบ ค่าบรรจุภัณฑ์ และค่าใช้จ่ายอื่นๆ ค่ะ ผู้ประกอบการควรจัดทำแผนการลงทุนเริ่มแรก เพื่อทำให้ทราบว่าจะต้องลงทุนเริ่มแรกเป็นจำนวนเงินเท่าใด เงินลงทุนมาจากแหล่งใดบ้าง และถูกใช้ไปอย่างไร มาดูตัวอย่างประมาณการแผนการลงทุนกันเลยนะคะ สมมุติว่ากิจการมีแผนลงทุนเริ่มแรก หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท โดยเงินลงทุนนี้จะจัดมาจากสองแหล่งคือ ส่วนของเจ้าของ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท และจากแหล่งเงินกู้ ห้าหมื่น บาทค่ะ เมื่อทราบแผนการลงทุนแล้ว ขั้นตอนต่อไปต้องจัดทำรายละเอียดการใช้เงินทุนค่ะ จากตัวอย่างเดิม ธุรกิจมีแผนการลงทุน หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท มีรายละเอียดการใช้เงินทุนในสินทรัพย์ถาวร จำนวนเงิน หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท อันประกอบไปด้วย ค่าระบบไฟฟ้า ค่าตกแต่ง ค่าอุปกรณ์สำนักงาน ค่าอุปกรณ์การผลิต และนำไปใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียน สำหรับจัดซื้อวัตถุดิบ ค่าบรรจุภัณฑ์ เงินเดือน ค่าเช่าร้าน ค่าสาธารณูปโภค ค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ด รวมจำนวน ห้าหมื่น บาท ส่วนที่เหลือจำนวน สองหมื่น บาท กิจการมีแผนกันไว้เป็นเงินสดสำรองค่ะ การจัดทำงบประมาณดำเนินการ ผู้ประกอบการต้องจัดทำงบประมาณดำเนินการดังนี้ค่ะ หนึ่ง ประมาณการรายได้ สอง ประมาณการรายจ่าย โดยการประมาณการเป็นการคาดคะเนเงินรายได้และค่าใช้จ่ายที่ธุรกิจจะได้รับหรือจ่ายตลอดทั้งปีเป็นการล่วงหน้าค่ะ ตัวอย่างประมาณการรายได้ของธุรกิจไอศกรีมโฮมเมดจำปาดะชามไอนะคะ ประมาณการยอดขายต่อวันขายได้ เจ็ดสิบ ถ้วย ราคาขายถ้วยละ สามสิบห้า บาท รวมรายได้ต่อวัน สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท เมื่อนำมาประมาณการยอดขายต่อเดือน ยอดขายรวมจะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อย บาท และเมื่อคิดทั้งปี ประมาณการรายได้เท่ากับ แปดแสนแปดหมื่นสองพัน บาทค่ะ เมื่อประมาณการรายได้แล้ว อันดับต่อไป คือการประมาณการต้นทุนสินค้า หรือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการผลิตไอศกรีมโดยตรงค่ะ กิจการประมาณการต้นทุนไอศกรีมต่อถ้วยเท่ากับ สิบห้า บาท หากขายได้ เจ็ดสิบ ถ้วยต่อวัน กิจการจะมีต้นทุนการผลิตเท่ากับ หนึ่งพันห้าสิบ บาท และเมื่อคำนวณทั้งปี ต้นทุนไอศกรีมรวมทั้งสิ้นเท่ากับ สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทค่ะ ค่าใช้จ่ายของธุรกิจไอศกรีมจำปาดะชามไอ นอกจากจะมีต้นทุนการผลิตไอศกรีมแล้ว ยังมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องอีกสองประเภทนะคะ คือ หนึ่ง ค่าใช้จ่ายในการขาย เช่น ค่าส่งเสริมการขาย ค่าน้ำมันรถพนักงานขาย เป็นต้นค่ะ ซึ่งกิจการได้ประมาณการไว้จำนวน ห้าหมื่นหกพันสี่ร้อย บาทต่อปีค่ะ สอง ค่าใช้จ่ายในการบริหาร เช่น ค่าแรงงาน ค่าสาธารณูปโภค ค่าเช่าร้าน ค่าเสื่อมราคาอุปกรณ์ต่างๆ กิจการประมาณการไว้จำนวน หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เมื่อกิจการจัดทำประมาณการรายได้และค่าใช้จ่ายแล้ว ขั้นตอนต่อไป กิจการต้องนำข้อมูลมาจัดทำประมาณการงบกำไรขาดทุน ซึ่งเป็นงบที่แสดงถึงผลการดำเนินงานของกิจการ ในรอบระยะเวลาหนึ่งว่ามีผลกำไรหรือขาดทุนเท่าใด หากรายได้มากกว่าค่าใช้จ่าย แสดงว่ากิจการมีกำไรจากการดำเนินงาน แต่หากรายได้มีจำนวนน้อยกว่าค่าใช้จ่าย แสดงว่าการดำเนินธุรกิจนั้นขาดทุนนั่นเองค่ะ ตัวอย่างการจัดทำประมาณการงบกำไรขาดทุนของธุรกิจไอศกรีมจำปาดะชามไอ สำหรับรอบระยะเวลาหนึ่งปี กิจการมีรายได้จากการขาย แปดแสนแปดหมื่นสองพัน บาท หากต้นทุนสินค้าที่ประมาณการไว้จำนวน สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาท จะได้กำไรขั้นต้นจำนวน ห้าแสนสี่พัน บาท นำไปหักค่าใช้จ่ายในการขาย และค่าใช้จ่ายในการบริหาร จะได้ยอดของกำไรก่อนหักต้นทุนทางการเงินจำนวน สองแสนห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท หักต้นทุนทางการเงิน ซึ่งก็คือดอกเบี้ยเงินกู้ที่ต้องจ่ายจำนวน สามพันหกร้อย บาทต่อปี ทำให้ทราบว่าธุรกิจไอศกรีมจำปาดะชามไอตลอดทั้งปี ประมาณการว่าจะมีกำไรสุทธิจากการดำเนินงานจำนวน สองแสนสี่หมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เมื่อกิจการได้ทราบประมาณการกำไรหรือขาดทุนจากการดำเนินงานแล้ว ถัดมากิจการต้องทราบถึงสถานะเงินสดของตนเอง ตลอดเวลาการดำเนินงาน ดังนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องจัดทำเพื่อทำให้ทราบความเคลื่อนไหวของเงินสดที่ได้มาและใช้ไป นั่นก็คืองบกระแสเงินสดนั่นเองค่ะ งบกระแสเงินสดเป็นงบที่แสดงการเปลี่ยนแปลงถึงการได้มาและการใช้ไปของเงินสด หรือรายการเทียบเท่าเงินสด ทำให้ผู้ประกอบการทราบถึงสภาพคล่องของกิจการในรอบระยะเวลาหนึ่ง ประกอบด้วย สาม กิจกรรมค่ะ คือ หนึ่ง กิจกรรมดำเนินงาน สอง กิจกรรมลงทุน และ สาม กิจกรรมจัดหาเงินค่ะ กระแสเงินสดจากกิจกรรมดำเนินงาน เป็นการได้มาและใช้ไปของเงินสดที่ได้มาจากรายได้และค่าใช้จ่ายของกิจการ จากกิจกรรมดำเนินงานในระยะเวลาหนึ่งประกอบด้วย กระแสเงินสดรับที่ทำให้เงินสดของกิจการเพิ่มขึ้น อันเนื่องมาจากการรับเงินค่าขายสินค้า รับเงินจากการให้บริการ และการรับชำระหนี้เป็นต้น กระแสเงินสดจ่าย มีผลทำให้เงินสดของกิจการลดลง กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับเงินสดจ่าย เช่น จ่ายเงินซื้อสินค้า จ่ายค่าบริการ จ่ายเงินซื้อวัตถุดิบ จ่ายชำระหนี้ เป็นต้นค่ะ กระแสเงินสดจากกิจกรรมลงทุน เป็นการได้มาจากการจำหน่ายสินทรัพย์ระยะยาว และเงินลงทุนอื่นๆ ที่ไม่กระทบกับการดำเนินงาน เน้นรายการด้านการลงทุนประกอบด้วย กระแสเงินสดรับจากการขายที่ดิน อุปกรณ์ ขายสินทรัพย์ถาวร ขายเงินลงทุน มีผลทำให้เงินสดของกิจการเพิ่มขึ้นค่ะ กระแสเงินสดจ่ายทำให้เงินสดของกิจการลดลง เช่น จ่ายซื้อที่ดิน หรืออุปกรณ์ จ่ายซื้อสินทรัพย์ถาวร จ่ายซื้อเงินลงทุน เป็นต้นค่ะ กระแสเงินสดจากกิจกรรมจัดหาเงิน เป็นการได้มาและการจำหน่ายสินทรัพย์ระยะยาว และเงินลงทุนอื่นๆ ที่ไม่กระทบกับการดำเนินงาน เน้นรายการด้านการลงทุนประกอบด้วย กระแสเงินสดรับ ที่ทำให้เงินสดของกิจการเพิ่มขึ้น อันเนื่องมาจากการเพิ่มทุน การกู้ยืมเงิน เป็นต้นค่ะ กระแสเงินสดจ่าย มีผลทำให้เงินสดของกิจการลดลง กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับเงินสดจ่าย จากกิจกรรมจัดหาเงิน เช่น จ่ายเงินปันผล ไถ่ถอนหุ้นกู้ จ่ายชำระหนี้เงินกู้ เป็นต้นค่ะ ตัวอย่าง การจัดทำงบกระแสเงินสด ธุรกิจไอศกรีมจำปาดะชามไอ ซึ่งตลอดปีมีรายการรับและจ่ายเงินสดดังนี้ เงินสดคงเหลือต้นปี สองหมื่นสี่พันหกร้อย บาท ซื้อตู้แช่แข็งจ่ายเป็นเงินสดทันที ซื้อรถมอเตอร์ไซค์สามล้อบรรทุกจ่ายเงินสด สี่หมื่น บาท กู้เงินจากธนาคารได้เงินสดมา หนึ่งแสน บาท ระหว่างปีกิจการขายไอศกรีมได้เงินสด แปดแสน บาท และมีรายการจ่ายเงินสดอื่นๆ ทั้งซื้อวัตถุดิบ จ่ายค่าบรรจุภัณฑ์ จ่ายค่าส่งเสริมการขาย จ่ายค่าแรงงาน ค่าสาธารณูปโภค ค่าเช่าร้าน ค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ด จ่ายชำระหนี้เงินกู้ และจ่ายดอกเบี้ยเงินกู้ค่ะ เมื่อนำข้อมูลเงินสดรับและเงินสดจ่ายข้างต้น มาจัดทำงบกระแสเงินสดจะได้รายละเอียดดังนี้ค่ะ กระแสเงินสดจากกิจกรรมดำเนินงาน มียอดบวกจากเงินสดรับจากการขาย แปดแสน บาท และมียอดหักจากกระแสเงินสดจ่าย จากการซื้อวัตถุดิบ จ่ายค่าบรรจุภัณฑ์ ค่าส่งเสริมการขาย ค่าแรงงาน ค่าสาธารณูปโภค และดอกเบี้ยจ่ายจำนวน ห้าแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท ทำให้กระแสเงินสดจากกิจกรรมดำเนินงาน แสดงยอดกระแสเงินสดเพิ่มขึ้นจำนวน สองแสนสี่หมื่นหกพัน บาทค่ะ ส่วนด้านกระแสเงินสดจากกิจกรรมลงทุน แสดงยอดกระแสเงินสดลดลง เนื่องจากมีการจ่ายเงินสดซื้อตู้แช่ และจ่ายเงินสดซื้อมอเตอร์ไซค์สามล้อบรรทุก รวมจำนวน ห้าหมื่นแปดพัน บาท แต่ไม่มีเงินรับจากกิจกรรมนี้ กระแสเงินสดจากกิจกรรมจัดหาเงิน มีเงินสดรับจากการกู้เงิน หนึ่งแสน บาท และมีเงินสดจ่ายจากการชำระเงินกู้ สองหมื่น บาท ทำให้กระแสเงินสดจากกิจกรรมจัดหาเงิน แสดงยอดเงินสดเพิ่มขึ้น แปดหมื่น บาท เมื่อรวมกระแสเงินสดทั้ง สาม กิจกรรม พบว่ากระแสเงินสดสุทธิเพิ่มขึ้น สองแสนหกหมื่นแปดพัน บาท ขั้นตอนสุดท้าย นำยอดไปรวมกับเงินสดต้นปีของกิจการ จำนวน สองหมื่นสี่พันหกร้อย บาท ทำให้ทราบว่าธุรกิจไอศกรีมจำปาดะชามไอ จะมียอดเงินสดคงเหลือปลายปีเท่ากับ สองแสนเก้าหมื่นสองพันหกร้อย บาทค่ะ งบแสดงฐานะการเงิน เป็นงบที่สะท้อนภาพฐานะทางการเงินของกิจการ ว่ามีความมั่นคงมากน้อยเพียงใด โดยจะแสดงผ่านบัญชีหมวดสินทรัพย์ หนี้สิน และส่วนของเจ้าของค่ะ องค์ประกอบของงบแสดงฐานะการเงินได้แก่ รายการหมวดสินทรัพย์ ซึ่งแบ่งออกเป็นสองประเภท คือ สินทรัพย์หมุนเวียน และสินทรัพย์ไม่หมุนเวียน สินทรัพย์หมุนเวียน เป็นสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่อง สามารถเปลี่ยนแปลงเป็นเงินสดได้เร็ว ได้แก่ เงินสด เงินฝากธนาคาร ลูกหนี้ สินค้าสำเร็จรูป เป็นต้น ส่วนสินทรัพย์ไม่หมุนเวียน เป็นสินทรัพย์ที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเป็นเงินสดได้เร็ว เช่น ที่ดิน อาคาร เครื่องจักร อุปกรณ์ต่างๆ เป็นต้น รายการหมวดหนี้สิน แบ่งออกเป็น หนี้สินหมุนเวียน คือภาระที่กิจการต้องชำระคืนภายในหนึ่งปี เช่น เจ้าหนี้การค้า ค่าใช้จ่ายค้างจ่าย เงินกู้ระยะสั้น เป็นต้น หนี้สินไม่หมุนเวียน คือหนี้สินซึ่งมีระยะเวลาการชำระคืน เกินกว่าหนึ่งปี เช่น เงินกู้ระยะยาว หุ้นกู้ เป็นต้น และองค์ประกอบที่สาม ของงบแสดงฐานะการเงิน คือรายการหมวดส่วนของเจ้าของ ได้แก่ ทุน กำไรสะสม เป็นต้นค่ะ ตัวอย่าง การจัดทำงบแสดงฐานะการเงินของธุรกิจไอศกรีมจำปาดะชามไอ ณ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม มียอดคงเหลือของบัญชีต่างๆ ดังภาพค่ะ การจัดทำงบแสดงฐานะการเงิน ให้นำยอดคงเหลือมาจัดหมวดหมู่ เพื่อแสดงข้อมูล ดังนี้ค่ะ สินทรัพย์หมุนเวียนประกอบด้วย เงินสดและเงินฝากธนาคาร ลูกหนี้การค้า และสินค้าคงเหลือ รวมเป็นเงิน สามแสนแปดหมื่นหกพัน บาท สินทรัพย์ไม่หมุนเวียนประกอบด้วย อุปกรณ์สำนักงาน อุปกรณ์การผลิต ตู้แช่ รถมอเตอร์ไซค์ ซึ่งแต่ละบัญชีถูกปรับมูลค่าด้วยค่าเสื่อมราคาสะสม รวมเป็นเงิน หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท และเมื่อรวมรายการสินทรัพย์ทั้งสิ้น มียอดเท่ากับ ห้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบ บาท ต่อมาจัดทำข้อมูลในส่วนของหนี้สินและส่วนของเจ้าของ รายการหนี้สินมีเจ้าหนี้ ซึ่งเป็นหนี้สินหมุนเวียน และมีเงินกู้ ซึ่งเป็นหนี้สินไม่หมุนเวียน รวมกันรายการหนี้สินแสดงยอดเท่ากับ หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท ด้านรายการส่วนของเจ้าของ มีบัญชีทุน และมีบัญชีกำไรสุทธิประจำปี แสดงยอดทั้งสิ้น สามแสนเก้าหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบ บาท เมื่อรวมหนี้สินและส่วนของเจ้าของจะมียอดเท่ากับ ห้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งเท่ากับยอดรวมของสินทรัพย์พอดีค่ะ หลังจากได้เรียนรู้การจัดทำประมาณการรายได้ ค่าใช้จ่าย งบกำไรขาดทุน และงบแสดงฐานะการเงินแล้ว ผู้ประกอบการสามารถนำข้อมูลต่างๆ มาวิเคราะห์เพิ่มเติม เพื่อแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ของรายการบัญชี เรียกว่าการวิเคราะห์อัตราส่วนทางการเงิน ในที่นี้จะขอยกตัวอย่าง การวิเคราะห์อัตราส่วน แสดงความสามารถในการทำกำไร สอง อัตราส่วน ได้แก่ หนึ่ง อัตราส่วนกำไรขั้นต้น และ สอง อัตราส่วนกำไรสุทธิค่ะ อัตรากำไรขั้นต้น คือการวัดอัตราส่วนทางการเงิน ระหว่างกำไรขั้นต้นกับยอดขาย เพื่อใช้วัดความสามารถของบริษัทในการควบคุมต้นทุนสินค้า และความสามารถในการปรับราคาขายสินค้า มีสูตรในการคำนวณ คือกำไรขั้นต้น คูณ หนึ่งร้อย หารรายได้จากการขาย ผลลัพธ์ที่ได้จะแสดงในรูปแบบเปอร์เซ็นต์ หากค่าที่คำนวณได้สูง แสดงถึงความสามารถในการทำกำไรของกิจการ มีการควบคุมต้นทุนการผลิตที่ดี หากค่าที่คำนวณได้ต่ำ แสดงว่ากิจการมีการควบคุมต้นทุนขายที่ไม่มีประสิทธิภาพมากนัก ตัวอย่าง การคำนวณหาอัตรากำไรขั้นต้นของธุรกิจไอศกรีมจำปาดะชามไอ จากข้อมูลที่เราได้มาก่อนหน้านี้ กิจการมีกำไรขั้นต้น ห้าแสนสี่พัน บาท รายได้จากการขายทั้งปีจำนวน แปดแสนแปดหมื่นสองพัน บาท นำมาคำนวณหาอัตรากำไรขั้นต้นได้เท่ากับ ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ แสดงว่าถ้ายอดขาย หนึ่งร้อย บาท กิจการจะได้กำไรขั้นต้น ห้าสิบเจ็ด บาท สิบสี่ สตางค์ ซึ่งเกินครึ่งของยอดขาย แสดงให้เห็นว่ากิจการมีการควบคุมต้นทุนการผลิตที่มีประสิทธิภาพสูง อัตรากำไรสุทธิ คืออัตราส่วนทางการเงิน ระหว่างผลกำไรสุทธิกับยอดขาย เพื่อบอกถึงความสามารถในการทำกำไรของกิจการ และความสามารถของผู้บริหารอีกด้วย สูตรในการคำนวณ คือกำไรสุทธิ คูณ หนึ่งร้อย หารรายได้รวม ผลลัพธ์ที่ได้จะแสดงในรูปแบบเปอร์เซ็นต์ หากค่าที่คำนวณได้สูง จะแสดงถึงความสามารถของการดำเนินงานของกิจการมีคุณภาพ ทำให้สามารถทำกำไรได้ดี แต่หากค่าที่คำนวณได้ต่ำ แสดงว่ากิจการอาจมีปัญหาในการดำเนินงาน ทำให้ไม่ได้กำไรเท่าที่ควร ตัวอย่าง การคำนวณหาอัตรากำไรสุทธิของธุรกิจไอศกรีมจำปาดะชามไอ จากข้อมูลทางการเงิน กิจการมีกำไรสุทธิ สองแสนสี่หมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบ บาท รายได้จากการขายทั้งปีจำนวน แปดแสนแปดหมื่นสองพัน บาท นำมาคำนวณหาอัตรากำไรสุทธิได้เท่ากับ ยี่สิบแปดจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าถ้ายอดขาย หนึ่งร้อย บาท กิจการจะได้รับกำไรสุทธิเท่ากับ ยี่สิบแปด บาท สิบห้า สตางค์ แสดงให้เห็นว่ากิจการมีการควบคุมต้นทุนการผลิตที่มีประสิทธิภาพสูง ทุกธุรกิจที่มีการลงเงินเข้าไป ก็ต้องมีการหวังเงินกลับมา ยิ่งลงเงินเข้าไปมาก ความกังวลของผู้ประกอบการก็จะมากขึ้นตามลำดับ ว่าจะคุ้มทุนหรือไม่ เรามาดูกันว่าจุดคุ้มทุนในการทำธุรกิจคืออะไร และมีวิธีการคำนวณอย่างไร จุดคุ้มทุน จุดที่ผู้ขายขายสินค้าในปริมาณที่ทำให้ธุรกิจไม่ขาดทุนและไม่ได้กำไร ซึ่งก็คือเท่าทุนนั่นเอง การพิจารณาจุดคุ้มทุน หากยอดขายมากกว่าค่าใช้จ่าย คือกำไร แต่หากยอดขายน้อยกว่าค่าใช้จ่าย คือผลขาดทุน และหากยอดขายเท่ากับค่าใช้จ่าย นั่นแสดงว่าเท่าทุนหรือคุ้มทุน หากธุรกิจรู้ว่าจุดคุ้มทุนของตนเองคือเท่าใด และสามารถก้าวผ่านจุดคุ้มทุนนั้นๆไปได้ ก็จะเป็นธุรกิจที่อยู่รอดนั่นเองค่ะ สูตรการคำนวณ จุดคุ้มทุนเป็นจำนวนหน่วย คือ ค่าใช้จ่ายคงที่ทั้งสิ้น หารด้วย ราคาขายต่อหน่วย ลบด้วย ค่าใช้จ่ายผันแปรต่อหน่วยค่ะ ตัวอย่าง การวิเคราะห์จุดคุ้มทุน จากข้อมูลการขายไอศกรีมจำปาดะชามไอ ค่าใช้จ่ายคงที่ทั้งสิ้น ซึ่งก็คือ ค่าใช้จ่ายในการขายและบริหาร เท่ากับ สองแสนห้าหมื่นสองพันห้าสิบ บาท ราคาขายไอศกรีมถ้วยละ สามสิบห้า บาท ต้นทุนขายไอศกรีมต่อหนึ่งถ้วย เท่ากับ สิบห้า บาท นำมาคำนวณจุดคุ้มทุน จะได้เท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสองจุดห้าศูนย์ หน่วย แสดงว่าธุรกิจไอศกรีมจำปาดะชามไอ ต้องขายไอศกรีมให้ได้จำนวน หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสาม ถ้วย ถึงจะคุ้มทุน เมื่อจุดคุ้มทุน แสดงจำนวนหน่วยว่าธุรกิจต้องขายได้เท่าใดจึงจะคุ้มทุน ผู้ประกอบการคงต้องการทราบว่าจะต้องทำธุรกิจเป็นเวลากี่ปี กี่เดือน จึงสามารถคืนทุนจากการทำธุรกิจ เพื่อจะได้นำไปประกอบการตัดสินใจลงทุน ดังนั้นจึงต้องมีการคำนวณหาระยะเวลาคืนทุนด้วย ระยะเวลาคืนทุน คือระยะเวลาที่ทำให้ผลรวมของกระแสเงินสดรับสุทธิ เท่ากับกระแสเงินสดจ่ายลงทุนเริ่มแรก หรือกล่าวได้ว่าการลงทุนนั้นไม่มีกำไรและไม่ขาดทุนนั่นเองค่ะ สูตรการคำนวณระยะเวลาคืนทุน คือ เงินลงทุนสุทธิเริ่มแรก หารด้วยเงินสดรับสุทธิแต่ละปี ตัวอย่าง การคำนวณระยะเวลาคืนทุน จากข้อมูลการเงินของธุรกิจไอศกรีมจำปาดะชามไอ เงินลงทุนสุทธิเริ่มแรก เท่ากับ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท เงินสดรับสุทธิหรือเงินสดปลายปีที่ได้มาจากการทำงบกระแสเงินสดเท่ากับ สองแสนเก้าหมื่นสองพันหกร้อย บาท ผลคำนวณที่ได้เท่ากับ ศูนย์จุดสี่เก้า หรือประมาณ สี่ เดือน แสดงว่าธุรกิจไอศกรีมจำปาดะชามไอ ต้องดำเนินธุรกิจประมาณ สี่ เดือน จะได้เงินทุนที่ลงทุนครั้งแรกคืน ทั้งหมดที่กล่าวมาในเนื้อหาบทเรียนนี้ เกี่ยวกับการจัดทำแผนการเงินเบื้องต้น สำหรับผู้ประกอบการใหม่ที่เริ่มต้นการเรียนรู้การทำแผนธุรกิจ ซึ่งแผนการเงินเป็นส่วนที่สำคัญมากในการวางแผนธุรกิจ เพราะเป็นส่วนที่มีความเสี่ยงสูง และหากวางแผนไม่ดี อาจทำให้ธุรกิจของคุณเสี่ยงต่อการขาดทุนได้ ซึ่งในส่วนนี้มีผลต่อการตัดสินใจของสถาบันบริการเงินทุนเป็นอย่างมากค่ะ